สวัสดีครับก็เจอเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะมาตอบตอบคำถามนะครับมีพี่ท่านหนึ่งนะครับได้ทำการหมักปลาดุกตามสูตรนะครับก็คือใช้เกลือสามสิบกรัมสองห่อนะครับซึ่งก็ ยังมีรสชาติที่เค็มนำอยู่นะครับซึ่ง วันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะครับซึ่ง จริงๆแล้วเกลือเกลือที่ใช้นะครับเกลือที่ใช้ ข้างซองจะเขียนว่าน้ำหนักสุทธิสามสิบกรัมเห็นไหมครับ ทุกยี่ห้อนะครับสามสิบกรัมนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าลองเอามาชั่งนะครับลองมาชั่งกิโลดูนะครับ บางยี่ห้อนี้จะน้ำหนักเกินสามสิบกรัมนะครับ แล้วก็บางยี่ห้อก็จะสามสิบกรัมพอดีนะครับซึ่งผมคิดว่านี่นี่น่าจะเป็นสาเหตุนะครับสาเหตุที่ทำให้ ปลาดุกมีรสชาติที่เค็มนำนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบนะครับ สองยี่ห้อนะครับซึ่งเป็นยี่ห้อที่ผมใช้อยู่ หนึ่งยี่ห้อนะครับก็คือสามสิบกรัมนะครับ ครับ ข้างซองจะเขียนสามสิบกรัมเหมือนกันนะครับ นะครับ สามสิบกรัมนะครับแต่ว่าถ้าลองชั่งดูนะครับจะลองชั่งดูนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับตามสูตรก็คือ อ่าหกสิบกรัมนะครับถ้าชั่งได้ก็หกสิบกรัมนะครับ ต่อปลาดุก สิบห้าถึงยี่สิบ ตัวนะครับ นี่ครับ สามมิลนะครับสามมิลสามมิลนะครับก็คือสามสิบกรัมพอดีนะครับอ่าแล้วก็ยี่ห้ออื่นนะครับยี่ห้ออื่น เนี่ยครับ เข็มจะชี้ไปเกือบที่ห้ามิลนะครับก็คือห้าสิบกรัมนะครับก็ จะมีปริมาณที่เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ อาจจะเป็นสาเหตุ นี้นะครับที่ทำให้ ปลาดุกมีรสชาติที่เค็มเค็มนำขึ้นนะครับก็เลย จะมาแนะนำว่าให้ใช้ที่ หกสิบกรัมไปเลยนะครับหกสิบกรัมก็คือชั่งไปเลยนะครับ หรือว่าถ้าถ้าจะเป็นเกลือสามสิบกรัมก็ให้ใช้สองห่อนะครับแต่ต้องชั่งกิโลดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้